สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่งถ่ายคลิปแรกนะครับ FC ก็ขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ FC ดูเนาะ อยู่บ้านก็ วันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นเขานะครับ FC ก็อยู่บ้านเนาะ ช่วงนี้นะครับ FC ช่วงค่ำๆ 5 โมง 6 โมงเนาะ ก็มันลมแรงนะครับ FC ว่าจะขึ้นก็มันลมแรง กลัวเนาะ กลัวกิ่งไม้นะครับ FC นี่ ลมวันนี้หนาว หนาวเข้ามาอีกครั้งนะครับ FC ก็นี่ช่วงนี้เนาะ มันเป็นช่วงฤดูหนาว บางวันนี่ร้อน ร้อนหัวจะแตกเลยนะครับ FC อยู่ที่บ้านผม ช่วงนี้ก็เห็นไหมครับ ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วเนาะ ผมก็มานั่งถ่ายคลิปอยู่ที่ศาลาริมน้ำนะครับ FC นี่ ใกล้สระ อยู่ที่สระน้ำ สระเลี้ยงปลาเนาะ ก็มานั่งชมบรรยากาศนะครับ นั่งชมบรรยากาศ พา FC ชมบรรยากาศยามเย็น ช่วงฤดูหนาวเนาะ ตอนนี้ก็เข้า วันนี้ก็หนาว หนาวอีก เมื่อวานนี้ก็หนาวนะครับ FC เนาะ ก็นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นวิว เห็นภู วันนี้ไม่ค่อยมีแสงแดดเท่าไหร่นะครับ FC วันนี้ เพราะว่ามันลมหนาวเนาะ ลมหนาวจริงๆนะครับ ไม่ค่อยมีแสงแดดเท่าไหร่เนาะ ก็เลย นี่เสียงรถไถวิ่งจากถนนใหญ่เนาะ นี่ครับ มองขึ้นไปจะเป็นร้านค้าเนาะครับ FC ตรงนี้นี่ ร้านค้าทางติดถนนใหญ่นะครับ FC ก็ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนทั้งวัน โอ้ย ช่างพงคงสนุกแน่เนาะวันนี้นะครับ FC กลับไปถึงบ้านแล้วเนาะ กลับไปทำบุญ ช่างพงกลับไปทำบุญให้อ่าวเนาะ บ้านผมเรียกว่าอ่าวนะครับ FC นี่ก็บรรยากาศที่นี่ก็ ตอนกลางคืนนี้ครับ หนาวสุดยอด ตอนเช้าก็หนาวเนาะ เมื่อเช้านี้ไม่เห็นหมอกลง น้ำค้างเนาะ วันนี้ไม่แน่นะครับ FC โอ้ เสียงอะไรปิงปิงปังปัง ไม่มีนะครับ FC เสียงเขาจุดประทัดเนาะ เสียงไม้ไผ่แตกนะครับ เขาจุดไม้ไผ่นะ เผาไม้ไผ่ทิ้งเนาะ ก็เอา นี่ครับ บรรยากาศที่บ้านผม ตอนนี้นี่ หนาว ถ้า FC ท่านใด บ้าน FC หนาวหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ที่บ้านผมมีหนาวนะครับ FC 2-3 วันที่แล้วนะครับ ที่ผ่านมาเนาะ โอ้ ร้อน ขึ้นเขานี่ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ FC เหงื่อแตกเลยนะครับ FC เสื้อผ้าเสื้อนี่เปียกหมดเลยนะครับ ก็ตอนวันนั้นขึ้นไปก็ถ่ายคลิปเนาะ ไม่ถึงนะครับ FC ไม่ถึง 5 นาทีก็โอ้ ไม่ได้นะครับ FC มันเหนื่อยเนาะ พูดก็ไม่ออกนะครับ FC เสียงก็โอ้ยแห้ง เสียงแหบแห้ง เหนื่อยเนาะ หายใจออกทางปากเลยนะครับ FC วันนี้ไม่ได้ขึ้นเขา วันพรุ่งนี้ไม่แน่นะครับ FC อาจจะขึ้นก็ได้เนาะ นี่ครับ วันพรุ่งนี้อาจจะขึ้นไปหาผึ้งเนาะ เพราะว่าบางทีเจอ 2-3 รังนี่โอ้ ก็ดีนะครับ FC นี่น้ำผึ้งอยู่แถวบ้านผมนี่ราคาแพงจริงๆนะครับ ขวดละ 400 500 เนาะ ก็ดีนะครับ FC ถ้าได้ผึ้งจาก 3-4 รังนี่ก็เป็นเงินเยอะเนาะ ก็ขึ้นเอาไม่ได้หรอกครับ FC ขึ้นเอาผึ้งนี่ต้องให้ชวนเพื่อนเนาะ ไปขึ้นเอาเนาะ เห็นไหมครับ นี่ดวงอาทิตย์ก็ใกล้ตกแล้ว โอ้ย เสียงรถไถ เสียงรถขนมันเนาะ เสียงดังมากนะครับ วิ่งอยู่ถนนใหญ่ ดังปุ๊บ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 เลยนะครับ FC โน่นนะ รถอีตุ๊กนะครับ FC เสียงรถอีตุ๊กเนาะ โน่นไปแล้ว วิ่งผ่านไปแล้วเนาะ โอ้ ขนมันสำปะหลังเอาไปขาย สองคันนะครับ FC เสียงดัง เสียงท่อไอเสียเนาะ เสียงดังมากนะครับ เอ้า นี่ นั่งชมบรรยากาศ วันนั้นก็วันที่หมอกลงเยอะๆนะครับ FC เนาะ ก็ไม่ได้มานั่งถ่ายคลิปนะครับ FC ได้เดินถ่ายเนาะ มืดไปหมดเลยนะครับ FC ไม่เห็นเลยเนาะ เห็นแต่ต้นไม้อยู่ใกล้ๆนี่ครับ บนภูเขานี่ก็ไม่เห็นเลย มาชมบรรยากาศยามเย็นเนาะ อยู่ที่สระนี้ก็มีปลาอยู่นะครับ FC เห็น วันนั้นน้องไอเดียขึ้นมา เอาขึ้นไปปิ้งอยู่ครับ FC ไปย่างปิ้งเย็บปิ้งปลาเนาะ ก็ไม่ได้ถือโทรศัพท์ลงมาเนาะ เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ FC มีน้องไอเดีย น้องก้อยแล้วก็น้องลอล่ากับออเรนจ์เนาะ ลงมาวันนั้นนะครับ FC มาย่างปิ้งปลากินอีกนี่ใกล้กระท่อมริมน้ำนี่แหละครับ FC โอ้ น่าอร่อยเนาะ พูดแล้วย่างปลากินช่วงหนาวนี่ กินร้อนๆนะครับ FC เนาะ พูดแล้วน้ำลายไหลนะครับ นี่ไม่กล้าลงแล้วครับตอนนี้มันหนาว น้ำอยู่ที่สระนี้ต้องเย็นมากนะครับ FC เย็นหนาว ถ้าช่วงมันแล้งมันร้อนนี่ลงได้นะครับ ไม่เป็นไรเนาะ ช่วงนี้ไม่กล้าลงแล้วนะครับ FC อ้าว คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ